มิ้วกี้ไปรยาแชร์พฤติกรรมโกงอดีตผู้จัดการยักยอกเงินหลักล้าน โดยเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา ได้เข้าแจ้งความอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่สน.คลองตัน โดยได้แจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์ ฉ้อโกง ลักทรัพย์นายจ้าง และปลอมแปลงเอกสาร เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย และจะนัดมาสอบปากคำต่อไป และสาวมิ้วกี้จะขอกลับไปรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนา จากนั้นจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้มิ้วกี้มาแจ้งความนะคะ กับผู้จัดการเก่า เราพูดชื่อเขาได้ไหมคะ
อืมเป็นอดีตผู้จัดการแล้วกันเนาะเป็นอดีตผู้จัดการ
นะคะเป็นอดีตผู้จัดการเก่านะคะ ก็เขาก็จะมีนามแฝงเป็นเอลี่ที่ทุกคนแบบจะรู้จักกัน เพราะว่าที่ต้องแจ้งเพราะว่าคนจะเข้าใจผิดระหว่างคุณณชากับเอลี่นะคะ ก็คือคุณณชาเนี่ยเป็นเลขาค่ะ แต่ว่าเอลี่เนี่ยคือ เป็นชื่อที่เราเรียกกันนะคะ เขาเป็นผู้จัดการ ก็เรื่องมันเกิดจากว่าเรารู้สึกว่า งานเราอ่ะมันลดน้อยลงไปแบบมากๆเลยอะค่ะ แบบเอ๊ะเราก็แปลกว่าเอ๊ะทำไม งานเรามันลดน้อยลง แล้วก็เงินเราก็หายค่ะ ก็ประมาณหายมาประมาณ 2-3 เดือนเนาะใช่ไหมหายประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เดือนล่าสุดเนี่ยหายจนใจหายคือหายไป 1,500,000 นะคะ หายไปจำนวน 1,500,000 บาทอะไรเงี้ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆก็เริ่มรู้สึกมา สักพักแล้ว แต่ยังไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเรื่องการฉ้อโกง คิดแค่ว่าเขาคงไม่ได้ตามงาน หรือว่าไม่ได้แบบเหมือนทำหน้าที่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ จนวันนึง ก็ โพสต์ก็คือวันที่8นะคะ มิ้วกี้ก็เริ่มโพสต์ว่า คือก็มีการโพสต์ประมาณว่าบอกลูกค้าว่าต่อไปนะ คือเราเริ่มรู้สึกว่า มิ้วกี้ว่าลูกค้าเนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องมีปัญหากับเขาแน่ๆ เพราะ มี พี่แมนการินเป็นคนดีไลน์มาหาส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามิ้วกี้ทำงานกับพี่แมนด้วยเลยพี่แมนเขาก็เล่าให้ฟังว่าน้องแบบพี่ดีลงานกับน้องโดยตรงได้ไหม เพราะว่าผู้จัดการน้องอ่ะเหมือนพี่นับพี่สั่งไป1 2 3 4อ่ะ1มา2หาย3หาย4กว่าจะตามได้อะไรเงี้ย ซึ่งพี่ขอพูดกับน้องตรงๆได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะ เริ่มกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะ หรือว่าที่งานเรามันหายเนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาน้องคนใหม่เข้ามาช่วย ทีนี้เนี่ยมิ้วกี้ก็ โพสต์ไปวันที่ 8 ว่าตอนนี้นะคะมิ้วกี้เนี่ยได้เปลี่ยนระบบการรับงานใหม่แล้วเพราะจริงๆแล้วเคยมีคนพูดถึงผู้จัดการอะหลายครั้งในเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดนะคะ แล้วพอเวลาเราถามนะคะเราต่อว่านะไม่ใช่ว่าเราไม่ต่อว่าเขาก็จะบอกว่าอ๋อเขาแก้ไขแล้ว นั่นนี่นู่นเสร็จแล้วปุ๊บ วันที่ 8 เราก็ได้มีการโพสต์ว่าเราเปลี่ยนระบบใหม่โดยมีมิ้วกี้เป็นคนรับงานเองโดยตรงนะคะพอ broadcast โพสต์ปุ๊บเราก็ broadcast นะคะทาง LINE แอด broadcast ไปเลย ทีนี้ก็เราโพสต์ไปประมาณตอนเที่ยงประมาณเที่ยงตอนบ่ายนะคะ 4 ทุ่มกำลังอาบน้ำอยู่มี ลูกค้าท่านหนึ่ง เข้ามาใน LINE แอดแล้วบอกว่าไม่ทราบว่าคุณมิ้วกี้เปลี่ยนผู้จัดการเมื่อไหร่คะเพราะว่าเพิ่งโอนเงินให้กับผู้จัดการคุณมิ้วกี้ไป มิ้วกี้ก็ถามว่าถามคำแรกเลยคือโอนให้บัญชีไหนคะ เขาก็บอกว่าโอนให้บัญชีส่วนตัวค่ะมิ้วกี้เลยถามว่าชื่อใครคะเขาก็บอกว่าชื่อผู้จัดการตอนนั้นก็ช็อกมากตกใจเพราะว่าเราไม่เคยมีนโยบายนี้ในบริษัทอะค่ะคือทุกอันต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะก็คือ Infinite Billionaire จะไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวแน่นอน นะคะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ตกใจมาก ก็เลยเริ่มถามลูกค้าลูกค้าก็เริ่มส่งมาให้ดูเคสแรกที่เราเจอก็คือเขาไปบอกคือจริงๆลูกค้าเหลือที่จะต้องจ่ายมิ้วกี้อีก 150,000 บาทเขาไปบอกกับลูกค้าว่า จ่ายคุณมิ้วกี้ลดให้100,000เหลือ 50,000 แต่โอนเข้าบัญชีเขา นะคะคือวิธีที่เขาทำเนี่ยปกติเราจะมี LINE แอดเราจะให้ทุกคนเนี่ยคุยใน LINE แอดเพราะว่าการตกหล่นของงาน เขาไปแอบคุยกับลูกค้าซึ่งตอนแรกมิ้วกี้กับคุณณชาเนี่ยก็มีการสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่มีการตามงานใน LINE แอดเลยทำไม เงียบจังอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาเนี่ยไปแอบ LINE แชทหาลูกค้าส่วนตัวในเรื่องของข้อผิดพลาดของงานด้วยนะคะที่เราทราบตอนนี้นะคะคือข้อผิดพลาดของงานว่าขอเลื่อนวันนะขอนั่นนี่นะเพื่อไม่อยากให้เรารู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดแต่ไอ้ที่เรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องเงิน นะคะก็พอหลังจากนั้นปุ๊บ มิ้วกี้รู้เรื่องนี้ปุ๊บก็ถามเขาว่า เงินอยู่ไหนเขาก็บอกว่าเขาเก็บเอาไว้ มิ้วกี้ถามเขาว่าเงินอยู่ไหนเขาก็บอกเขาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจน มิ้วกี้คิดว่าไม่น่าใช่เคสเดียวละ ต้องมีเยอะกว่านี้มิ้วกี้ก็เลยตัดสินใจไลฟ์ในคืนนั้นนะคะวันที่8นะคะก็ตัดสินใจไลฟ์ไป โหพอไลฟ์เท่านั้นแหละมาอีกเป็นแบบ ไม่รู้เท่าไหร่เลยอะค่ะก็คือเขาใช้วิธีการโดยการหลอกให้ ลูกค้า โอนเข้าเขาโดยตรง อย่างเช่นสมมติว่ามันมีราคาเท่านี้เขาก็บอกว่าโอนให้เขาโดยตรงเลยเดี๋ยวเขาลดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ อันนี้ไม่มีเลยค่ะแบบไม่มีเลยอะไม่ได้คิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไอเรื่องเก่าที่ตอนนั้นที่ไลฟ์อะนะคะมันเป็นเรื่องเก่าแล้วอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่า เหมือนสมมติว่าเราทำงานเราก็จะจ่ายดีลไปว่าตากล้องเท่านี้ช่างหน้าเท่านี้ช่างผมเท่านี้คนนี้เท่านี้เราก็จะให้เขาเป็นคน manage เพราะเขาคือผู้จัดการผู้จัดการคือคนดูแลทุกอย่างภาพรวมเราก็โอนเงินให้เขาไปแต่เขาไม่โอนเงินต่อให้ช่างหน้าช่างผมช่างนั่นช่างนี่จนมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นก็ตอนนั้นก็ถามเขาเขาก็ให้เหตุผลมาเราก็ให้อภัยครั้งนั้นนะคะอันนี้ประมาณ2ปีที่แล้วนะคะแต่เราก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นอีกไม่คิดเลยจริงๆสาบานเลยว่าไม่คิดเลยจนวันนี้ค่ะมาวันที่8มารู้แล้วตอนนี้พอยิ่งรู้มากขึ้นมากขึ้นมันก็โอ้โหเป็นเงินคือที่เรานับกันได้นะคะตอนนี้เคสที่เรารู้นะคะ2ล้านยังไม่รวมกับค่าเสียหายที่ต่อเดือนที่มิ้วกี้สูญเสียไปอะค่ะ ใช่
ประมาณ
เป็นแค่เพียงประมาณนะคะ
ก็มิวกี้คิด
ที่แบบ
ประมาณ
ประมาณ
เบื้องต้นที่
นะคะ ใช่ค่ะหลายล้านค่ะ
จับได้อะค่ะ
หลายล้านหลายล้านอยู่ค่ะ มีคุยคุณณชาโทรไปแล้วก็มิ้วกี้ก็เหมือนคุณณชาเขาคุยกันอะไรเงี้ยจนมิ้วกี้แบบทนไม่ไหวเพราะว่าเขาเยือกเย็นมากเลยอ่ะเขาใช้คำพูดที่แบบ ตอนแรกเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับก่อนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาณชาก็บอกว่าคือเรารู้แล้วเพราะว่าลูกค้าส่งมาให้เราแต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีก็มีแค่เจ้าแรกนั่นแหละที่มิ้วกี้จับได้ แล้วพอณชาบอกไม่ใช่มีอีกเขาก็ ก็มี2เจ้าแล้วพอณชาบอกไม่ใช่
มีอีก
มีอีกเขาก็บอกว่า
ก็บอกว่า
ก็มีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน
ก็คือถ้าแบบไม่คาหนังคาเขาเขาก็ยังไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับเลยแล้วก็ไม่มี น้ำเสียงคือเยือกเย็นไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยเสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ เราดีมากนะคะหมายถึงว่าเราก็ดีกับเขามากก็ไม่ใช่แค่เขาอะค่ะก็เป็นลูกน้องทุกคนที่มิ้วกี้ดูแลก็ดูแลเหมือนลูกเหมือนพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะแบบช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะแล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเราที่สุดเป็นผู้จัดการนะคะเขาก็รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ในสิ่งที่มันผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบกล้าทำเราอะไรเงี้ยค่ะ
คือจริงๆวันนี้ที่มาแจ้งความต้องแจ้งก่อนว่าการกระทำความผิดเท่าที่เราสืบทราบนะคะแล้วก็เราต้องดำเนินการสอบข้อเท็จจริงต่อไปแต่ณตอนนี้ที่เรารับทราบเนี่ยก็มีความผิดในฐานยักยอกฉ้อโกงลักทรัพย์นายจ้างซึ่งเราดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอยู่แล้วนะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็ทราบจากทางผู้เสียหายหรือว่าคุณมิ้วกี้เนี่ยก็ประสงค์จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะก็จะดูแลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พี่มิกกี้ครับโทษทีคือด้วยความที่แบบเรารับงานแต่ละตัวจริงๆเรารู้ราคาของเราไหมว่าเรารับเท่าไหร่แล้ว
มิ้วกี้รู้ค่ะมิ้วกี้รู้ราคาทุกอย่างแต่ว่า
เออ
ผู้จัดการเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโดยที่ ไปคุยลับหลังเช่นสมมติว่าเรทค่าตัวเราเท่านี้เขาก็จะไปบอกว่าซื้ออันนี้เพิ่มสิซื้ออันนั้นเพิ่มสิเดี๋ยวลดราคาให้แต่ว่าโอนเข้าบัญชี ส่วนตัวของเขา
อ่า
แล้ว ตอนนี้ค่ะสิ่งที่มิ้วกี้อยากพูดที่สุดก็คือแบบอยากขอโทษสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามิ้วกี้ไม่ได้คุยกับลูกค้าเองเลย ไม่ได้คุยเองเลย
อืม
จนเราเลยไม่รู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าเขาไปทำอะไรบ้างคือตอนนี้ค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ เขาไปรับปากกับสปอนเซอร์หลายๆท่านว่ามิ้วกี้จะทำอันนั้นให้มิ้วกี้จะทำอันนี้ให้มิ้วกี้จะทำอันนู้นให้โดยที่มิ้วกี้อ่ะ ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลยเพราะว่าเรามีหน้าที่แค่ผู้จัดการบอกว่าคุณมีงานวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4นะถ่ายคลิปอะไรทำอะไรงานอีเวนต์อะไรเรารู้แค่นั้นจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าเขา
อืม
อืม
จะทำแบบนี้คือไม่คิดเลยอะค่ะไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้มิ้วกี้ต้องแบบขอโทษลูกค้าทุกคนเพราะว่า หมายถึงว่าหลายๆคนก็น่ารักเข้าใจนะคะแต่ว่าแบบบางท่านก็ต้องการให้เราแบบ ชดใช้อะค่ะซึ่งมิ้วกี้ก็ต้องใช้เวลาในการแบบ พิจารณาก่อนว่า อันเนี้ยเรารู้เรื่องไหม เรารับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นไปได้อะมิ้วกี้เห็นใจแล้วก็อยากช่วยทุกคนเท่าที่เราช่วยได้เพราะว่าก็เป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่มันเสียใจไปมากกว่านั้นคือ เมื่อกี้ได้คุยกับเอเจนซี่ท่านหนึ่งอะค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนรักมิ้วกี้เยอะนะคนอยากใช้มิ้วกี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเหมือนปากต่อปากกันไปหมดแล้วว่าไม่อยากใช้เพราะว่า
อืม
เพราะคน
พอผู้จัดการ
พอผู้จัดการ
ใช่มิ้วกี้ก็เลยถึงเสียหายเงินแบบไปเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเสียใจมากเพราะว่า เวลาทำงานนะคะมิ้วกี้ทำแบบ
เต็มที่
อืม
เต็มที่เลยอะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แบบว่า ร้อนอะไรก็คือสู้หมดทำงานแบบไม่หยุดก็คือสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะค่ะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลยคือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเขาเข้ามาน้องมิ้วกี้อย่างงู้นอย่างงี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิ้วกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า หลายๆเอเจนซี่หลายๆลูกค้าเข้าใจเราผิดไปหมดแล้วว่าอ๋อมิ้วกี้เรื่องมากมิ้วกี้รับงานมา1 2 3ไม่ทำ ค่ะ
ที่จริงๆแล้วเราไม่รู้เรื่อง
หรือว่าไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆเลยก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งเคลียร์อะไรที่เคลียร์ให้ได้มิ้วกี้ก็ จะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะเพราะมิ้วกี้เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อยากให้เข้าใจมิ้วกี้เหมือนกันว่ามิ้วกี้ก็คือเหยื่อเหมือนกันที่โดนเอาชื่อไปแอบอ้างซึ่งไม่ใช่ จำนวนน้อยอะค่ะมันเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ว่าอย่างเช่นอันนั้นไม่มีนะคะแต่จะเป็น feel ว่า สมมติว่าลูกค้าซื้อเราเท่านี้เขาก็จะไปแอบหลอกขายว่าซื้อยิง ad เพิ่มสิโฆษณาเพิ่มสิเป็นรายปีไปเลยเดี๋ยวลดราคาให้แต่มีข้อแม้คือต้องโอนเข้า ส่วนต่างด้วยอะไรด้วยเอาหมดเลยเอาหมดเลยที่ทำเท่าที่ทำได้
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างเคสที่แบบ อันนี้ก็ยังคิดว่าโหแค่นี้ก็ยังเอาหรอก็คือโทรศัพท์อะค่ะแบรนด์หนึ่งนะคะก็ขอพูดเลยก็คือ vivo เขาต้องการส่งโทรศัพท์ให้เรา เพราะว่าเราทำงานกับ vivo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามิวกี้ได้ยินตอนที่ทำงานกับ vivo ว่า vivo บอกว่าเขาจะให้โทรศัพท์เรา vivo ก็เราก็บอกโอเคค่ะเดี๋ยว เรารับนะรอรับนะเพราะมันสวยนั่นนี่นู่นอย่างนู้นอย่างนี้ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็บอกกับ vivo ในแชทนะคะ vivo ส่งมาให้ว่า ส่งมาที่บ้าน ผู้จัดการนะคะ
อืม
แล้วเขาก็บอกมิวกี้ว่า vivo ไม่ได้ให้
ก็คือโกหกด้วย
ใช่ค่ะมันหลายเรื่องมาก ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ขึ้นเรื่อยๆยิ่งแบบโหแบบในรถก็ร้องไห้เยอะมากเพราะมันเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็
ตอนนี้ยังติดต่อเขาได้อยู่ไหมคะพี่มิวกี้
มิวกี้ไม่ได้ติดต่อค่ะจะเป็น น้องสาวเป็นทีมงานที่ติดต่อเพราะว่ามันมีเรื่องงานที่ค้างอยู่แล้วเราก็ต้องการความจริงว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหน เพราะเราไม่รู้แล้วอะค่ะตอนนี้เราไม่รู้เลยอะค่ะ
แต่เขาก็ยังไม่
มีที่ต้องรับผิดชอบ
ซึ่งส่วนนี้เราก็ยังต้องสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปนะคะในเรื่องเพราะมันมีในเรื่องประเด็นของความเสียหายทางแพ่งด้วยอย่างที่แจ้งไว้อะค่ะว่าหลักล้านเกินแน่นอนอันนี้ขนาดเพิ่งทราบเบื้องต้นแล้วการกระทำความผิดเนี่ยในส่วนของทั้งทางอาญาและทางแพ่งเนี่ยมันอาจจะมีต่างกรรมต่างวาระนะคะเราก็ยังอยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างวันนี้ที่มาแจ้งเนี่ยก็หลายกรรมแล้วนะคะค่ะทางแพ่งทางอาญาเราดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดอยู่แล้วนะคะในทางอาญาณที่ทราบณตอนนี้เนี่ยก็คือมีในเรื่องของยักยอกลักทรัพย์นายจ้างแล้วก็อาจจะมีฉ้อโกงหรือปลอมเอกสารด้วยซึ่งเราก็ต้องและอาจจะมีความผิดทางอาญาอื่นๆอีกนะคะอยู่ในระหว่างสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมใช่ค่ะความเสียหายใช่ค่ะทั้งในส่วนที่เขาทำผิดทางอาญาทำให้ทางคุณมิ้วกี้เนี่ยได้รับความเสียหายด้วยค่ะทั้งทางชื่อเสียงด้วยแล้วก็ในส่วนของ
ชื่อเสียง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมากกว่าเงินคือหนูเสียใจที่สุดคือชื่อเสียงเพราะว่าหนู หนูเต็มที่กับการทำงานมากๆนะคะแล้วก็ บอกทุกคนเสมอรวมถึงเขาเราจะพูดเสมอว่าแบบเฮ้ยทีมเราแบบ เราเน้นคุณภาพนะเราต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดนะเราก็ต้องแบบเหมือนเสียชื่อไม่ได้อะค่ะหมายถึงว่า
อืม
เราทำมาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะด้วยนิสัยด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าหลายคนคือเข้าใจมิ้วกี้ผิดหมดเลย คิดว่ามิ้วกี้เรื่องมากทำงานไม่ตรงดีลแบบไม่อยากจ้างแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เสียใจมากๆเพราะว่า ทุกครั้งที่ทำงานคือทำด้วยความแบบ
อืม
ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แบบ 100% อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ หมายถึงว่าถ้ารับมอบหมายอะไรมาถ้ารู้นะคะถ้ารู้นะว่าอย่างเช่นเขาเคยบอกว่า ลูกค้าเจ้านี้มีไลฟ์นะมีอีเวนต์นะมีรูปภาพนิ่งนะมียิบย่อยนะมิ้วกี้ทำให้ครบ
อืม
ไม่เคยไม่ทำเลยไม่เคยเลยค่ะแต่ว่าที่ลูกค้าไม่ได้รับเป็นเพราะว่ามิ้วกี้ไม่ทราบ
อืม
ใช่ค่ะก็อยากจะบอกลูกค้าว่า หรือสปอนเซอร์ท่านไหนที่มีเบาะแสก็อยากให้บอกเรานะคะที่แบบ @milkypraya.work ได้เลยนะคะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อได้เลยใน Instagram มิวกี้คือทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ติดต่อมาได้เลยว่ามีปัญหาในส่วนไหนหรือว่าเขาไปโกหกอะไรไปหลอกอะไรก็ บอกมาได้เลยค่ะ ก็กลัวนิดนึงนะคะก็กลัวเหมือนแบบว่า มันพูดไม่ถูกเลยอะมัน ไม่ได้นอนเลยอะตั้งแต่วันที่8อะนะคะมันนอนไม่หลับมันเหมือนคิดว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นแค่ฝันไปไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลยแบบว่าเราไม่ใช่เสียแค่เงินอะแต่เราเสียเพื่อน เสียมิตรภาพคนหนึ่งไปด้วยอะไรเงี้ยที่เรารักเขาเหมือนน้องอะไรเงี้ยค่ะ มันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยที่เราจับกันได้ก็ประมาณปี
คือเรามารู้เนาะต้องพูดว่าเรามารู้เนี่ย
ค่ะถ้าเรามารู้อะค่ะมารู้ว่าน่าจะ
เพิ่งจะมาทราบค่ะค่ะเพิ่งจะมาทราบเพราะว่ามันอย่างที่แจ้งอะค่ะว่ามันมีการกระทำความผิดหลายครั้งมากค่ะหลายครั้งแล้วก็บางเรื่องก็มีความต่อเนื่องบางเรื่องก็ทำไปแล้วค่ะดังนั้นเนี่ยเพิ่งจะมาทราบเมื่อประมาณวันที่
เพิ่งจะมาทราบก็ มา วันที่ 8วันที่ 8คือเป็นวันที่โป๊ะที่รู้ความจริงทั้งหมดว่าอุ๊ยแบบแล้ว
8 ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เรานั่งกันนะคะเรานั่งกันถึงตี 3คือรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเช้าอีกวันนึงเราก็ รู้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แบบว่ามันเหมือนในหนังนิดนึงก็คือความเข้มข้นขึ้นเขาเรียกอะไรวะ ความที่เขาทำอะค่ะมัน advance ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันแบบเฮ้ย
ค่ะ
หาเจอขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แบบขนาดนี้เลยเหรอแบบทำไมเขากล้าทำจังเลยอะไรเงี้ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าเราจะจับได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
งั้น
เริ่มหมายถึงว่าตอนแรกเราแค่รู้สึกในเรื่องของการทำงานของเขาที่ลูกค้า complain ว่าเขาไม่น่ารักเขาพูดจาไม่น่ารักเขา นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พอทราบแล้วเราก็ตักเตือนตลอดถามคุณณชาได้เพราะคุณณชาอยู่กับมิ้วกี้ตลอดเราตักเตือนเขาตลอดแล้วก็เคยมีการแบบทำทันบนลด เงินเดือนที่เรื่องในเรื่องของนิสัยของเขาอะนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าหนักถึงแบบขั้นเนี้ยค่ะแล้วมันหนักมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยแบบโหเจ็บสุดๆเลย
สักกี่งานได้ครับที่ว่ามีปัญหา
นับได้ไหม
มูลค่า2 ล้าน
ก็พอสมควรนะคะ
ไม่ จำนวนงาน
ขอ
ก็พอสมควรค่ะนะคะ
คิดว่าถ้าตีเป็นจำนวนก็น่าจะเยอะกว่านี้เป็นเยอะกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
คือ
ที่เรายังไม่รู้ด้วย
ใช่คือตอนนี้เบื้องต้นอ่ะ เจอได้แค่ไม่มากนะคะแต่ก็ไม่มากก็คือจำนวนความเสียหายมันก็เยอะนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะรวบรวมแล้วเดี๋ยวก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง ร้อยเวรอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วทางฝั่งนู้นเขาจะรับผิดชอบอะไรไหมครับที่พอเราบอกว่าเรารู้เรื่องแล้วเขาจะรับผิดชอบอะไรเราไหม
เท่ากับถ้าตอนแรกนะคะวันแรกเลยที่ เคสแรกอะค่ะเคส2เคส3เคสแรกอะนะคะเขาบอกว่าเขาใช้เงินหมดแล้ว
อืม
เขาบอกว่า
แปลว่า 2 ล้านไม่มีหวังที่จะใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบ
คือไม่มี หวังหรอก
เราสังเกตการใช้ชีวิตเขาไหมว่าแบบเขา
เลย
เอ๊ะทำไมดูเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
ดูฟูฟ้าดูฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีหนี้มีอะไร
ไม่มีเลยเนาะไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังแบบดูแลเขาล่าสุดยังเพิ่งซื้อยาให้เขาอยู่เลยอะไรเงี้ยแบบ ก็ยัง ก็ไม่รู้เลยอะค่ะไม่รู้จริงๆ
อืม
ว่า ล่าสุดเราก็เพิ่งเจอกันเนาะที่กองที่โปรโมทหนังเขาก็ยังอยู่ เขาก็ยังทำตัวปกติทุกอย่างไม่ได้มี อะไรที่แบบทำให้เราไอ้นี่เลยแต่แค่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาเหนื่อยๆหนึ่งแค่นั้นเองค่ะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอะไรเงี้ยค่ะใช่
ทางนั้นไม่ได้มีท่าทีจะแบบสู้คดีอะไรใช่ไหมคะใดๆ
เขายังไม่ทราบอะค่ะ เขายังไม่ทราบ
ใช่ค่ะเขายังไม่ทราบ
ยัง
แล้วทางคุณมิ้วกี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางอดีตผู้จัดการด้วยนะคะ
อืม
ก็คือตอนนี้ปล่อย
มิ้วกี้สู้นะคะสู้ต่อคือไม่คิดจะยกเลิกหรือว่าปิดช่องไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แค่ขอความเห็นใจจากลูกค้าทุกคนว่าที่ผ่านมาถ้ามันมีอะไรที่
อืม
ผิดพลาดประการใดไปมิ้วกี้ต้องขอโทษจากใจนะคะเพราะว่าความผิดของมิ้วกี้เองซึ่งเรื่องนี้เพื่อนเคยเตือนแล้วว่าให้ลองคุยกับลูกค้าเองบ้างแต่มิ้วกี้คิดว่า
อืม
งานเราก็เยอะเพราะว่าเรามีธุรกิจด้วยเราก็เลยปล่อยให้มันเป็นเรามี
อืม
manager แล้วอะเนาะเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยปล่อยให้เขาจัดการโดยที่เราอะไม่เคยได้คุยกับลูกค้าเองเลยจนวันที่มิ้วกี้ประกาศไปมีหลายแบรนด์มากๆเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ ติดต่อมาแบบคุณเล่าเรื่องราวให้ฟังรวมถึงแบบคุณมิ้วกี้ไม่ต้องกังวลนะเรายังอยากร่วมงานกับคุณมิ้วกี้อยู่นะตอนนี้เราเคลียร์แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะต้องแบบขอบคุณแบบมากๆจริงๆค่ะที่แบบยังคิดถึงมิ้วกี้แล้วก็ให้โอกาสมิ้วกี้นะคะแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็รับงานเองแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะการดีลงานเราควรจะรับรู้รายละเอียดทั้งหมดจริงๆแล้วก็ขอ contact ลูกค้าโดยตรงจริงๆคือของมิ้วกี้พลาดที่ให้เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเลย เบอร์โทรศัพท์บางครั้งเราเจอลูกค้าใช่ไหมคะลูกค้าแบบคุณมิ้วกี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมคะเราไม่ได้ให้เบอร์เราเลยเราให้เบอร์เขา
อืม
เราเอลี่จัดการเลยค่ะจัดการเลยจัดการเลยคือเหมือนเราไว้ใจมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเราลูกค้าเลยไม่ได้มีส่วนที่จะ บอกเราได้ตามตรงแล้วเราก็ไม่ได้รู้เพราะเราไม่ได้ถามเราแค่มีหน้าที่ว่าฉันต้องทำงานอันนี้แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นหน้าที่เราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะที่จริงๆก็เพื่อนๆสนิทอย่างพี่รุนก็เคยโดนอะไรเงี้ยใช่ค่ะเราก็เลยอยาก ให้ทุกคนได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าเองบ้างหรือว่ามีอะไรก็ตามให้คุยใน LINE Group หรือ LINE แอดไม่ให้คุยใน LINE ส่วนตัวหรือว่าบอกกับลูกค้าไปเลยเช่นเรารู้ว่างานเนี้ยเราดีลละเราบอกกับลูกค้าเลยว่าไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่มีการคุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะทุกอย่างให้คุยในกลุ่มหรือคุยใน LINE แอดอันนี้มิ้วกี้คิดว่าก็น่าจะช่วยได้ค่ะ